ข้าวผัดหยางโจว Full Option SML ใส่อะไรบ้างมาดูกันไปฟิล์มกระทะก่อนนะครับใส่มันหมูแล้วก็ใส่ไข่เป็ด1ไข่ไก่2นะครับ เลยนะครับ แล้วก็ ยีไข่แตกปุ๊บก็ลงข้าวได้เลยนะครับ ลงเลย ครับ แล้วก็เร่งไฟเลยนะครับแล้วก็ยีข้าวให้เข้ากันกับไข่นะครับ จานนี้พอดีข้าวแช่เย็นผมหมดนะครับก็ใช้ข้าวสุก ข้าวสวยหอมมะลิสุกเป็นข้าวใหม่เลยนะครับ จำเป็นต้องผัดเร็วๆนะครับจำเป็นเลยเพราะว่า ข้าวมันจะได้ไม่หักแล้วก็ไม่ สุกเกินนะครับ ยังเป็นเม็ดอยู่ ได้แล้วนะครับตอนนี้ ลงเครื่องปรุงได้เลยนะครับเครื่องปรุงเราก็ไม่เยอะนะครับชูรสน้ำตาลเกลือแค่นี้เองนะครับ ก็คลุกเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงนะครับมีก้านคะน้ากุนเชียงแล้วก็หมูแดง นะครับเป็นเบสนะครับของข้าวผัดหยางโจวร้านผมอันนี้ใส่หมูแดงลงไปนะครับใส่หมูกรอบได้เลยครับแล้วก็ตามด้วยกุ้งนะครับ กุ้งเอาไปเหยาน้ำมันมาก่อนนะครับให้มันสุกพอสมควรก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาคั่วอีกทีนะครับใกล้เสร็จแล้วใส่ต้นหอมนะครับ คุณเห็นข้าวเด้งไหม ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็พริกไทยตามชอบนะครับ เรียบร้อยครับข้าวผัดหยางโจว Full Option ที่ SML นะครับมาลองชิมกันได้นะครับสั่งได้เพิ่มหมูกรอบเพิ่มกุ้งรับรองผมว่าเด็ดชัวร์นะครับอันนี้ ร้านหมูแดง SML นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย 65 ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับหรือสาขาใหม่ SML Mini ซอยรามคำแหง 26/1 ในร้าน Sweet Me Bakery นะครับมีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้ง 2 สาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม